แต่ปีนี้เพิ่งมาล่าช้าครับผมนะครับ มาล่าช้ามาก ปีนี้นะครับ ไม่ค่อยมาครับผม มาช้าก็ยังดีกว่าไม่มาครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับแต่สำหรับ เอฟ ซี ที่ถามมานะครับ สอบถามมาว่า วางรังล่อช่วงนี้ผึ้งจะยังเข้าอยู่หรือเปล่าครับ นี่ครับรังนี้นะครับผึ้งจะมา อ่า เมื่อวานครับผมนะครับเพราะว่าเมื่อวานผมไม่อยู่เมื่อวันซืนผมได้มาดูแล้วนะครับ ปรากฏว่ายังไม่มีนะครับรังนี้นะครับ แต่วันนี้เดิน เดินมาสำรวจดูนะครับ ปรากฏว่านี่ เต็มเลยครับประชากรเยอะมากครับผมนะครับ ประชากรเยอะมากครับ สุดยอดมากเลยฮะดูฮะ ประชากรนั้นเยอะจริงๆครับ ดูครับ บินเข้าบินออกขมักเขม้นเลยครับ เพิ่งจะย้ายเข้ามาเมื่อวานครับผมนะครับ สำหรับ เอฟ ซี ที่ถามมานะครับ สอบถามมานะครับ ยังไงช่วงเหมือนที่ผมเคยบอกครับธันวาถึง มิถุนายนนะครับ ช่วงที่เพิ่งย้ายรังแบบ เยอะๆก็จะเป็นช่วง มกรามีนาเมษานะครับ พฤษภาประมาณนี้นะครับ เนี่ยดูว่า ประชากรเยอะมากครับ ถือว่า โอเคอยู่ครับ แต่ปีนี้เพิ่งมาล่าช้าครับผมนะครับ มาล่าช้ามาก ปีนี้นะครับ ไม่ค่อยมาครับผม มาช้าก็ยังดีกว่าไม่มาครับ ปีนี้เพิ่งจะมาอันนี้ก็เดือนมีนาปลายปลายเดือนแล้วครับ กว่าจะได้จับโกโน่นะครับ ผมรอเดือนห้าปีหน้าทีเดียวครับผมนะฮะ ตอนนี้ฝนก็ตกอยู่นะครับ สังเกตดูนะครับ จะเป็นเม็ดขาวๆลงครับ ตอนนี้ฝนตกอยู่อะ ฝนตกผึ้งก็ย้ายครับผมนะครับ เมื่อวานอากาศดีครับผมผึ้งย้ายเข้ามาใหม่นะฮะ ดูนะครับ ประชากรเยอะครับ เยอะมากจริงๆฮะ อยากจะเปิดดูเหมือนกันครับ ว่าประชากรด้านในนั้นมากน้อยเพียงใดนะครับ เพราะว่าเท่าที่ดูตัวนี่บินเข้าบินออกขมักเขม้นเลยครับ ทั้งสองด้านนะครับ ดูครับ อันนี้คือทางด้านหน้าครับผมนะครับ มาดูด้านหลังครับผม ด้านหลังก็เยอะครับ บินเข้าบินออกเยอะครับ มาดูทางด้านหลังนะครับ เนี่ย ดูครับ ประชากรเยอะครับผม นะครับ ทางนี้ ถือว่าโอเคอยู่ฮะ ประชากรถือว่าเยอะใช้ได้ครับ บินเข้าบินออกเต็มเลย เนี่ย ตอนนี้ฝนก็ตกอยู่ด้วยฮะ มาเพิ่มอีกหนึ่งครับผมน้องใหม่ครับ มาล่าช้านี่ปีนี้ทั้งหมด สามสี่ รังครับผมล่าช้ามากครับ ที่ปีก่อนๆนะครับจะอยู่เต็มทุกรังครับผมแต่ปีนี้นี่ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นครับเป็นเหมือนกันหมดทั่วประเทศครับผมนะครับเท่าที่ผมเช็คสอบถามดูนะครับจาก เอฟ ซี ต่างๆนะครับที่ เอฟ ซี ที่คอมเมนต์มานะครับ แล้วก็ เอฟ ซี เก่าที่เลี้ยงผึ้งนะครับ เอฟ ซี เก่านั้น สอบถามมาแรกๆนะครับแล้วก็ผมก็ได้แนะนำนะครับจนตอนนี้ผึ้งก็เข้ามาอยู่หลายรังครับผมนะครับ นะครับไม่ได้เก่งครับแต่ก็สามารถแนะนำให้ ท่านนั้นทำจนผึ้งเข้ามาอยู่ได้ครับผมนะครับ เนี่ย น่ารักครับผม ประชากรเยอะครับ โอเคครับขอต้อนรับน้องใหม่ครับผม สำหรับท่านใดที่ชอบเกี่ยวกับการเลี้ยงผึ้งแล้วก็การหากินแบบบ้านๆนะครับก็ฝากกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์ครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ มีการหากินแบบบ้านๆนะครับผมนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้ครับผมตอนนี้ผมก็เริ่มจะเปียกแล้วครับฝนตกครับผมนะครับโอเคครับสวัสดีครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม